วัสดีท่านผู้ชม วันนี้พามาดูทุเรียนสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ตอนนี้เขากำลังเก็บทุเรียนนะครับ 大家好，大家看一下泰国四色菊的火山榴莲啊。
หนึ่งขีดนับเป็นสองเพราะว่ามันสาม อ๋อ
สองสามครับ
ป่าก็มาบ่ดู
มา
ให้หนูโลเท่าไหร่นี่
อ่าเต๋อว่าท่านคุยราคา
ให้ให้ที่เหลือแล้วคุณไปเก็บ
มาเลย
啊，这是泰国的榴莲树啊，
คุยกับแจ้มาร้อย
泰国四色菊火山榴莲。
เออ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 ขายให้ขายให้พร้อมได้บัตร
เพิ่นบ่ได้มาขายเพิ่นมาเบิ่งสวนซื่อ
มาเบิ่งกัน
สามร้อยหกคูณสอง
โลละเท่าไหร่คะ
ราคาเป็นมิตรครับ ราคาตลาด
ฮะ
ไม่
เท่าไหร่นะ
ใช่
ราคาประมาณร้อยร้อยแปดสิบครับ
อาชีพกับฉันหรือเปล่าวะ
ร้อยแปดสิบใช่ไหม
ครับ
อืมลูกนี้ลูกนี้ก็สวยอ่ะ
สามหนึ่ง
แต่ลูกนี้สวย
อันนี้มังคุดนะครับ
อุ้ยฟ้าร้อง
เจ๊
เบิ่งกัน
สาม
สามสี่
อืมสามสี่
โอ้
ของไอ้เทียบงามเลย
อืมของพี่เจี๊ยบสวยค่ะ
เออของเจี๊ยบ
นี่
มันเหลือก่อนดิล่ะ
สวย
ตัวนี้ก็งามแต่มันบอก
สวยอยู่นี่ก็นี่แบบนี้แล้วเขาจะ
จำได้กันอยู่มันบอกไผเหลือตัวใดตัวใด
ได้ของหนูอันนี้อันน้อยๆ
นี่นะ
อร่อยอร่อย
สามจุดเจ็ด
ของหนูสาม
สี่พอดี
สามจุดเจ็ด
สามจุดเจ็ดครับ
มาเบิ่ง
สองสี่
มันบ่ฮู้ชื่อ
ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ก็โอเค
มันขีดสองไง มันมีห้าขีด
อุ้ย
อืมถึงอ่ะ
แปดเนาะ
แปด
แต่พี่อ้นมันอยากได้ประมาณยี่สิบห้าลูก
สามแปด ได้อยู่เดี๋ยวรอวันที่สิบกว่า
ไม่งั้นฉันจะบอกพี่อ้นให้เอาสวนแจ้
เออ
เออสิบกว่า
เออ
วันที่สิบห้าได้อยู่
ต้องป้ายยาหรือเปล่า
เออ
สวนใคร
คะพี่อันนี้
ส่วนของไอ้พลอยพลอยนิ่ม
สมานโคโคนิม
พิสุ
แต่ว่าต้องต้องจัดส่งให้ด้วยนะ
วัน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 ที่สิบกว่า
แล้วก็คิดค่าส่งรวมมาเลย
ได้
เออ
วันที่สิบกว่านู่นเขาจะตัดอีกทีหนึ่ง
อืม
ได้ไหมไม่ได้
มัน
ทำแจ
มาเข้าไป
มาขอป้ายหน่อย
ไปไปไปตัดใหม่ตัดใหม่
ชอบป้ายสี
ตัดใหม่นะจ๊ะคุณต้องตัดใหม่
ไม่ได้บอกต้องตัดใหม่คืออะไร
สี่วันเลยอะ หนูจะเช็คได้ยังไงอะ
สาม หนูก็เคาะเคาะดู
ถ้าอันนี้มันถ้าอันนี้มันหลุดก็กินได้
หนูเคาะเคาะดูเป็นไหม
这个地就是火山喷发
เออ
นี่เป็นเรียกว่าปริงมันเขาเรียกว่าปริง
的地啊。火山喷发种出来的这个榴莲。
ไม่เป็นหรอกค่ะแล้วมันก็เละ
ลงทุน
คุณนึกว่าเธอไอ้นี่เป็นก็เห็นนี่ปลื้ม
บ้า อุ้ยแฟน
เคาะเป็นไหมเคาะฟังเสียงมันจะดังก็
ไป
จะมาทำสวน
ต่อเพื่อนได้
ฟัง
เราจะไม่เห็นแต่ว่าไหนบอก
แต่ว่าหนู อยากคิดไว้
ว้า
โอ้ยอยากขายอยู่
แน
คอยก็อ่ยากกินที่กัน
แน่
นั่นล้าหน่วยนั่นหน่วยเดียวสีผู้
อันนี้ของนี่เผ็ด
พี่ไม่เอาเดี๋ยวเจี๊ยบพี่
ป้ายอยู่บ่
ป้ายมีป้าย
อยากกินลูกใหญ่ๆพี่ไม่ชอบลูกเล็ก ลูกเล็กหนูเอาแล้ว
ขั้วนี้หลุดใช่ไหมคะ
กินไม่ได้
นี่ตีตรงนี้
อ๋อขั้วตรงกลางนี้
ต้องตัดใหม่อีก
ต้องตัดไหม
อยากได้ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ของพี่เจมมีแต่ลูกสวยค่ะพี่มาส่ง
เออของเจ๊
น้องน้อง
โตมาเสียวเสียวเนี่ย
จะส่งไปให้
มีแต่ลูกสวยๆแต่มันไม่สุกมันเป็นของจีน
ไปแกแต่ผมตัดผมตัดให้บ่ได้
หนูก็อยากเอาไว้อยู่หนูก็ยัน
เป็นอย่างเขาต้องใส่ป่ายยา
บ่มีอัน
ให้ปลา
มันสุกเสมอ
ให้มันสุก
นี่หน่วยหนึ่งบ่เอา
สุกเสมอ
ที่ของหนูค่ะป้ายสวยๆนะคะ
หน่วยหนึ่งงาม
พี่ยังไม่เอาเด้อเดี๋ยวพี่จะมาหาซื้อลูกใหญ่ๆพี่จะส่งไป
อันไหน
เหียงเน่า
น่าน
อืม
อันนี้
อุ๊ยอันนี้
อ๋อผม
ก็จะส่ง
สวยมาก
ไปแล้วเด้อ
ลูกไอ้เจี๊ยบเอาอะสวย
เอาผมไปแล้วเด้อ
อืมนั่นแหละลูกนี้ตอนแรกว่าจะเอา
ไปกับตักเอา
เอาไหมไม่เอาให้เจี๊ยบหน่อย
เดี๋ยวรู้จะผิดนะ
เจี๊ยบตั้งใจแล้ว
นี่นี่
อุ้ยอ๋อเราจะคุยกับพี่อ้นอยู่ลืมไปเลย
เป็นไร
ได้แค่สามลูก
วัน
หาทุเรียน
พี่เจี๊ยบเอาอีกเปล่า
วันวันที่สิบกว่า
จันเองเด้อคุณวะ
ประมาณสิบห้า
เออเดี๋ยวให้พี่อ้นทักมา
มือใดนี่ไอ้สวนนั่นตัวใดมือใดอ่ะ
คนจะส่งกองไหมครับ
แต่เขาสิมาตัดไปหรือเขาสิ
คนจะ คนจะส่งกองไหม
จงจงไว้ก็ จังไดดอกบ่ฮู้จักสิจงจักสิ
ส่งกองกันละจบ
เขากระเบิงราคามั้ง
มีทรงนี่น้ำเขา
มันมีแต่จะขึ้นไปหน้านะ
อืมจบ
เพราะว่ามันสวนใหม่มันยานมันสวน
ใช่ เพราะสวนมันไม่ได้กินยามันไม่ได้กินง่ายไงเพราะว่า
อืมอืม จบ ส่งกองจบ แม่
เพราะว่ามันหล่นเยอะ
เดี๋ยวฝนตกอีก
ส่งกองจบอ่ะ
อืม
เอาใส่ละที่
รวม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 
ต้นทุเรียนนะครับ
ผักแน่ค่ะ
เป็นที่เลขที่ไป
มันที่เลขไหมอยู่ใส่
แยกของหนูก่อน
เจ้าของร้าน
เดี๋ยวบวก
อันนี้เป็นทีมภูเขาไฟครับ
บอกคนว่ามันวันที่สิบกว่าเนี่ย
ไหนของฟิล
มีประมาณห้าสิบลูก
อันนี้ ถนน ต้นทุเรียนเล็กๆนะครับ ทีมภูเขาไฟ มะนาว ทีมภูเขาไฟนะครับสามารถทุเรียนได้เลย อ่ะทุเรียนภูเขาไฟนะครับ这是四色菊的火山榴莲。
อันนี้เพิ่งปลูกมาได้ห้าปีนะมีลูกนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ดินภูเขาไฟ 这个是五年的，五年树这个死了，那他们结果。ท่านผู้ชมถ้าอยากได้ กินทุเรียนก็สามารถติดต่อผมได้นะครับทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ติดตามติดต่อได้นะครับขอบคุณที่เยี่ยมชมนะครับ วันนี้ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ